ภาพล่าสุดเควินโปงลางไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของเควินโปงลางสะออนหลังป่วยหนักมือใช้ไม่ได้หนำซ้ำไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ8 เดือนต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดโดยอี๊ดโปงลางก็ได้โพสต์คลิปผ่านช่อง YouTube พร้อมระบุข้อความว่าเยี่ยมอาการเควินโปงลางสะออนที่กาฬสินธุ์ล่าสุดตั้งวงใหม่อีกทั้งเควินโปงลางสะออนก็ได้อัปเดตอาการป่วยล่าสุดว่าหลังจากที่ตนเองป่วยเป็นโรคเกาต์ตอนนี้ก็มีโรคแทรกซ้อนอย่างโรคเบาหวานตอนนี้มือตนเองใช้ไม่ได้แล้วกลับมาเป่าแคนไม่ได้เนื่องจากมือโก่งคดนิ้วล็อกเวลาไหว้ต้องไหว้แบบคนจีนตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเนื่องจากไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ8 เดือนเพราะกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วโควิดห้ามเดินทางจึงถอดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟโดนถอดหมดเลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านตอนนี้ไม่มีรายได้แต่ทำบัตรคนพิการไว้จึงได้เดือนละ800 บาทขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ